ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการกำหนดค่าจัดส่งสินค้าให้กับตัวสินค้าของเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นมาดูตัวอย่างการทำงานของมันก่อนนะครับ ให้เราเลือก สินค้าเป็นหนึ่งรายการ เมื่อลูกค้า เลือกสินค้าแล้วทำการสั่งซื้อ สินค้าจะเข้าไปในตะกร้านะครับ แล้วก็ดูตัวสินค้า จากนั้นมันจะมีอัตราค่าจัดส่งสินค้าครับ เป็น สี่สิบ บาท แต่ถ้าเราลองอัปเดตไปอีกหนึ่งรายการ นี่ครับ จาก สามร้อยห้าสิบ บาทเป็น เจ็ดร้อย บาท แต่ตาแต่ค่าจัดส่งสินค้าจะเปลี่ยนไป เป็นจัดส่งฟรี เพราะ ร้านค้าได้กำหนดเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าสั่งซื้อ สินค้าครบ ห้าร้อย บาท เป็นการจัดส่งฟรี เราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าในการจัดส่งสินค้านั้น ทำอย่างไร ให้มาที่หลังร้านครับ จากนั้น มาที่เมนู woocommerce แล้วไปที่การตั้งค่า โดยหลักๆแล้วในเมนูส่วนนี้เราจะใช้อยู่แค่ สองส่วนนะครับ จะมีแค่การจัดส่งสินค้าและการชำระเงิน ตรงนี้เราเราจะมาดูวิธีการจัดส่งสินค้ากันก่อนนะครับ มาที่หัวข้อการจัดส่งสินค้า ซึ่งเราจะใช้อยู่แค่ ตัวเลือกอยู่แค่สองส่วนนะครับ จะมีราคาเหมาจ่าย กับจัดส่งฟรี ซึ่งก็คือเงื่อนไขตรงนี้ครับ ถ้าสั่งซื้อสินค้าตามที่เรากำหนดก็ให้จัดส่งฟรี เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวจะขอเป็นแบบ ราคาเหมาจ่ายก่อนนะครับ มาที่ราคาเหมา วิธีการก็คือ ต้องเปิดการใช้งานในส่วนราคาเหมาก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกที่นี่ครับ เปิดใช้งานการจัดส่งวิธีนี้ จากนั้น ให้มาที่ ประเภทการคำนวณครับ ประเภทการคำนวณคืออะไร ก็คือมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ที่เราจะใช้กัน หนึ่ง ต่อการสั่งซื้อ และต่อรายการ ต่อการสั่งซื้อก็คือ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากี่ชิ้นก็แล้วแต่จะคิดค่าการจัดส่งอัตราเดียว แต่ถ้าเราตั้งไว้ว่า ต่อการสั่งซื้อหมายความว่าถ้าลูกค้าสั่งซื้อสามชิ้นก็จะคิดอัตราการจัดส่ง จะคิดอัตราการจัดส่ง สาม สาม เขาเรียกอะไร สามส่วนด้วยกันครับ ก็คือคูณสามเข้าไป แต่เราจะมาใช้วิธีแบบต่อการสั่งซื้อก่อนนะครับ จากนั้น เมื่อเราประเภทการคำนวณ เมื่อเราเลือกที่ประเภทการคำนวณแล้ว เราจะต้องมาทำการ ใส่ค่า ค่าตัวเลือกการจัดส่งนะครับ วิธีการก็คือ ให้ Copy ค่าจากตรงส่วนนี้ครับ Copy มาแล้วเป็นรูปแบบนะครับ แล้วให้มาพาสวาง จากนั้นก็เขียนคำอธิบายลงไป ตรงนี้ก็คือค่าจัดส่ง ส่วนนี้ก็คืออัตราค่าจัดส่ง ในที่นี้จะขอตั้งไว้เป็น สมมติว่าตั้งไว้ ห้าสิบ บาทดูนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็คือเปิดการใช้งานให้เขียนคำว่าใช่นะครับ จากนั้นบันทึกการเปลี่ยนแปลง แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว คือราคาเหมาจ่าย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หน้าร้านของเราจะคำนวณอย่างไร ณ ตอนนี้ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็นค่าเก่าที่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวลองอัปเดตไปก่อนนะครับ กดอัปเดต เห็นไหมครับ ค่าจะส่ง ห้าสิบ บาท เปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้มันยังเข้าเงื่อนไขว่าถ้า ห้าร้อย บาททำการจัดส่งฟรี เดี๋ยวจะปิดการทำงานของการจัดส่งฟรีก่อนนะครับ ก็มาที่เลือกที่เหมือนเดิมครับ การจัดส่งสินค้า และเลือกที่จัดส่งฟรี เพราะเรายังเปิดการทำงานของ การจัดส่งฟรีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปิดไป บันทึกการเปลี่ยนแปลง จากนั้นให้มาดูที่หลังร้าน เดี๋ยวลองอัปเดตดูนะครับ เห็นไหมครับ ค่าจัดส่งก็จะเป็น ห้าสิบ บาท การจัดส่งฟรีไม่มีละ ถ้าเราลองเพิ่มล่ะ ไปอีกหนึ่งรายการ และอัปเดต ค่าจัดส่งก็ยัง ห้าสิบ บาทอยู่ อันนี้คือการคิดค่าจัดส่งแบบ ต่อชิ้น ต่อรายการ เขาเรียกว่าต่อรายการนะครับ แต่ละแต่ถ้าเราคิดเป็นค่าจัดส่งแบบต่อรายการล่ะ เราจะมาดูนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ ก็มาที่ราคาเหมา นี่ครับ ประเภทการคำนวณ ให้เลือกที่ประเภทการคำนวณก็คือ เมื่อกี้ก็คือต่อการสั่งซื้อใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นต่อรายการ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าวิธีการคำนวณจะเปลี่ยนไปอย่างไร จากนั้นให้มาที่หลังร้านแล้วลองอัปเดตดูนะครับ เห็นไหมครับ จากก่อนหน้านี้ก็คือเราคิดไว้แค่ ค่าจะส่งครั้ง ห้าสิบ บาทต่อรายการนะครับ ตอนนี้ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ละ เพราะว่ามี สาม รายการ แต่ถ้าเราเพิ่มไปอีกละเป็น สี่ รายการก็จะเป็น สองร้อย ใช่ไหมครับ ดูนะครับ นี่ครับสองร้อย แต่เรา จะมาเพิ่มเงื่อนไขครับ ก็คือ ถ้าสั่งซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ให้จัดส่งฟรีทำอย่างไรก็มาที่จัดส่งฟรี จากนั้นเปิดการใช้งานจัดส่งฟรี และใส่หัวข้อไปว่าจัดส่งฟรี ส่วนนี้ก็คือจำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ที่จะให้จัดส่งฟรีในที่นี้เราใส่ไปเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ถึงจะ มีค่าจัดส่งฟรีเรามาดูนะครับเปลี่ยนไปอย่างไร ตอนนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ เราลองอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับค่าจัดส่งจะสองร้อยแต่ว่ามันเข้าเงื่อนไขว่า จะส่งฟรี มันเข้าเงื่อนไขว่าถ้าสั่งซื้อครบ หนึ่งพัน บาทก็ให้จัดส่งฟรี แต่ว่าเงื่อนไขประเภทการคำนวณยังเป็นแบบต่อรายการอยู่นะครับ นี่ก็คือรูปแบบของวิธีการ ที่คำนวณค่าจัดส่งสินค้าเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีนะครับคือ หนึ่ง ถ้าเรา มีสินค้าที่แบบ ให้ลูกค้า สั่งซื้อไม่เยอะมาก ก็ว่าเป็นการ เพิ่มแรงจูงใจแล้วก็มาใช้วิธี การ จัดส่งฟรีนะครับเหมือนกับว่าสินค้าของคุณมีราคาขั้นต่ำห้าร้อยบาทเนี่ย คุณก็ให้เมื่อลูกค้าสั่งซื้อแล้วก็ให้เป็นการแบบจัดส่งฟรีไปเลยหรือถ้าไม่อย่างนั้น ไม่ต้องใส่ค่าตัวเลขตรงนี้ก็ได้ก็ให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าแล้วจัดส่งฟรีได้เลย ก็วิธีการก็คือเปิดการใช้งานและส่วนจำนวน สั่งซื้อขั้นต่ำไม่ต้องใส่นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวลอง บันทึกการเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับแต่ว่าราคาเหมาเนี่ยเราจะต้องปิดการทำงานของในส่วนนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่เปิดการคำนวณจากนั้นบันทึก เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เราเปิดไว้อยู่สองฟังก์ชันใช่ปะครับมันก็จะคิดอัตราคำนวณสองฟังก์ชันถ้ามันเข้าเงื่อนไขไหนมันก็จะไปเงื่อนไขนั้น เราก็จะมาดูที่หลังร้านอีกทีนะครับตอนนี้ปกติแล้วค่าจัดส่งของเรา จะฟรีเพราะว่าเราได้ตั้งเงื่อนไขไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่า เราได้เปลี่ยนแล้วก็คือจะส่งฟรีเนี่ย คือซื้อซื้อเท่าไหร่ก็ได้ก็คือจะส่งฟรีเลยมาดูนะครับเราลองอัปเดตนะฮะ นี่ครับ จะส่งฟรีเลย เข้าเงื่อนไขว่าจะส่งฟรีเลยเพราะ เราได้เปิดการคำนวณแบบจะส่งฟรีแค่ตัวเดียวนะครับราคาเหมา เราไม่ได้เปิด แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ ราคาเหมาจ่ายเราก็ต้องมาเลือกประเภทการคำนวณว่าเราจะต้องการให้ร้านค้าของเราคำนวณสินค้าอย่างไรต่อการสั่งซื้อหรือว่าต่อรายการ พอเลือกต่อการสั่งซื้อเราก็ต้องมาใส่ค่า ที่เราจะใช้ในการคำนวณค่าจัดส่งนะครับ นี่ก็คือค่าที่ ชื่อที่ใช้ชื่อที่ใช้เรียก ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือค่าค่าจัดส่ง ตัวแปรหนึ่งก็คือเปิดการใช้งานก็คือใช่ตามรูปแบบนี้นะครับให้ Copy มา แล้วก็มาวางแล้วก็ใส่จากนั้นให้บันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้ว ถ้าเราจะมีเงื่อนไขว่าสั่งซื้อสินค้า ครบ ห้าร้อยบาทก็ให้จัดส่งฟรีแล้วก็เปิดการใช้งาน เปิดการใช้งานจัดส่งฟรีจากนั้นใส่จำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำห้าร้อยบาท แล้วบันทึกการเปลี่ยนแปลงแค่นี้เราก็ได้ ระบบคำนวณการจัดส่งสินค้าให้กับร้านค้าของเราแล้วนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่ง อัปเดต นี้จะต้องเป็นจัดส่งฟรีแล้วเห็นไหมครับ ค่าจัดส่งคิดแค่ห้าสิบบาทแต่ว่าสั่งซื้อไปสี่รายการเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทก็จะได้จัดส่งฟรี ในหัวข้อถัดไปเราจะมาดู วิธีการ อื่นๆกันต่อนะครับ